เทคนิคการยิงโฆษณาแบบแม่นๆ แถมประหยัดค่าโฆษณาอีกด้วย หนึ่งในวิธีนั้นก็คือการยิงเจาะกลุ่มเป้าหมายโดยเลือกตำแหน่งสถานที่ค่ะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือนักธุรกิจท่านใดที่ต้องการยิงโฆษณาเจาะคนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านทำผม หอพักคอนโดต่างๆนะคะ วิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบระบุตำแหน่งและสถานที่ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ โดยมีวิธีทำดังนี้ค่ะ อันดับแรกให้เข้าไปที่ businessfacebook.com นะคะ เข้ามาที่หน้าการตั้งค่าธุรกิจไปตรงที่ Hamburger Menu นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดของโฆษณา ซึ่งจะมีกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ค่ะ ให้คลิกเข้าไปที่หน้าการสร้างกลุ่มเป้าหมายนะคะ ต่อไปให้คุณเลือกเพจที่คุณต้องการสร้างกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็มากดคลิกสร้างกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะคะ โดยเราจะต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ ตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ ในกรณีนี้จะตั้งชื่อว่า test นะคะ ธุรกิจของคุณนะคะ ตั้งอยู่แถวท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์ ตรงระบุตำแหน่งสถานที่ให้คุณเลือกคนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งนี้ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาว่าท่าพระจันทร์นะคะ แล้วก็ให้เลือกปุ่มท่าพระจันทร์ที่เป็นสถานที่จำไว้เลยนะคะว่ายิ่งเลือกแคบเท่าไหร่ ยิ่งแม่นเท่านั้น ตอนนี้คุณจะได้กลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ 240,000 คนค่ะ หากคุณต้องการขยายกลุ่มเป้าหมาย คุณสามารถขยายระยะทางได้สูงสุดจนถึง 80 กิโลเมตรค่ะ หลังจากนั้นให้คุณมาระบุกลุ่มอายุ เพศ ภาษา และก็ความสนใจ หลังจากนั้นก็ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็ได้กลุ่มเป้าหมายแบบระบุตำแหน่งและสถานที่เอาไปพร้อมใช้งานไว้สำหรับยิงโฆษณา ตอนนี้กลุ่มเป้าหมายของคุณมีขนาด 97,000 คนค่ะ สำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้เทคนิคการยิงโฆษณาหรือทำการตลาดออนไลน์ สามารถกดติดตาม vtacecommerce ไว้ได้เลยค่ะ หรือหากท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการยิงโฆษณา สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานเราจะมาไขข้อสงสัยให้กับทุกท่านเลยค่ะ